ช่วงนี้นี่เด็กๆหกแปดเนาะใช่ไหมกำลัง
อืม
เออ
จะทำ portfolio
คือตัวเลขปี
อ่า
หกเจ็ด นะคะที่เปิดเทอมกันมาแล้วเนี่ยน่าสนใจมากว่าคนสมัครรอบ portfolio มากกว่าจำนวนรับ ห้าหมื่น กว่าคน
โอ
อ๋อ
้
ระเบียบการยังไม่ออกทำพอร์ตได้ไหม
พอร์ตได้ไหม
แต่เด้
ทำได้ไหม
ทำได้สิที่อะไร
ทำได้คือเราต้องรู้ว่า
ที่อะไร
ที่อะไรตัวเรา
ที่ตัวเราเราต้องรู้ว่า
ตัวเรา
เออ
เรามีเป้าหมายหรือเปล่า
อ่าปีก่อนเนี่ยเขามีระเบียบการอะไรบ้างแล้วแนวโน้มปีหน้ามันก็ไม่ได้หนีคือมันมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยหรือมีโจทย์เพิ่มหรือจะหรือตัดทิ้งหรืออะไรเงี้ยนิดหน่อย
เออ
เขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์นะ
เล่นใหญ่ทำไมเนี่ย เล่นใหญ่ทำไมกูงงกูเรียงไม่ถูกเลยต้องใหญ่ขนาดไหน
สามสองหนึ่ง
ตบมือทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
จานแนะแน
การแนะ แนว
ว
อีพี
เออ
ใหม่
ล่าสุดเออ
ต้อนรับแบบเด็กหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์
เออจริงจริงช่วง
ถึง
อืม
นี้นี่เด็กๆหกแปดเนาะใช่ไหมกำลังจะทำ
เออ
portfolio
ใช่
ตอนนี้เป็นเทอมหนึ่ง
เป็นเทอมหนึ่ง
กำลังเรียนเทอมหนึ่งอยู่ใช่ไหมอ่่าแต่เขายังไม่ได้เปิดรับ
ใช ถูกต้อง
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้น อี พี นี้นะคะเราก็เลยตั้งชื่อ อี พี นี้มาเพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวกับชื่อตอนว่า
ระเบียบการยังไม่ออกทำพอร์ตได้ไหม
ระเบียบการยังไม่ออกทำพอร์ตได้หรือเปล่า เออได้อ๋อ
อาจารย์ค่ะระเบียบการไม่ออกหนูจะทำพอร์ตยังไงดูคลิปนี้ให้จบ
เรามีเทคนิค
อ่ะ
ตอนท้ายเลยนะอยู่ตอน
มาฝากเออ
ฮะแล้วตอนนี้ที่เหลือทำอะไรทำเสียงแบบ
ท้าย ที่ ไม่
รอ
ตั้งแต่เนี้ยจนจบอะใช้เวลาแป๊บเดียว
เออ
อ่
แต่
แป๊บเดียว
ดูให้จบเพราะถ้า
า อ่า
จริง
ดูไม่จบมันจะพลาดตรงกลางบางอย่างไปได้
ใช่
ค่ะรู้แล้ว
นะคะ
อี พี หน้าทำอะไรมูที่ไหนสอบติด
อี พี นะ ได้
เออ
เออ
อยากให้เราทำอะไรอ่ะลองส่งมานะเดี๋ยวเราจะทำให้แบบมูที่ไหนสอบติดก็มี
จริง ไม่ต้องบอกว่าเรื่องโมเนี่ยสามคนนี้ไม่พลาด
มีคนถามว่าทำยังไงถึงรวยไหว้พระ
เอออาจารย์สายวิทย์คอมเมนต์แล้วนะ
อาจารย์สายวิทย์เนี่ยแหละค่ะมู number one เลยค่ะ
เรามีสามประเด็นหลักๆใหญ่ๆเนาะมาฝากกันว่าถ้าเกิดว่าระเบียบการยังไม่ออกจะทำพอร์ตได้ยังไงเอาเรื่องแรกก่อนชวน
อ่า อืม
อืม
คุยจะบอกว่าตัวเลขรอบ portfolio อ่ะ
อืม
อ่า
มันน่าสนใจมาก
อ่ายังไงคะ
ที่ที่คปอเขาสรุปออกมาย้อนไปตอน tcas หกห้า หรือว่าเด็กหกห้า
อ่า
นะมีคนสมัครอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน
โอ
อืม
แต่ว่าจำนวนรับอ่ะ
้
หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนแปลว่าอะไร
โอ้ทุกคนสอบติดหมด
แต่แต่ติดไม่หมดเพราะว่ามันจะมีบางสาขาที่
ป๊อปป๊อปป๊อปอ่
แข่งขันสูง ใช
popular
า
่
แต่กำลังจะบอกว่าที่นั่งมันเหลือใช่ไหม
ใช่ที่
ใช่
คือเหลือเหลือเลย
นั่งมันเหลือแน่นอนจริงๆแล้วอะถ้าเกิดทุกคนกระจายกระจายนะมันก็คือเข้าได้หมดแหละแต่ว่า
เออ ใช่
อ่า
พอไอ้คณะเนี้ยสาขาเนี้ยมันป๊อปอะมันก็แย่งกัน
อืม ถูก
และบางคนก็อาจจะหลุด
หลุดไป
ในรอบแบบที่แค่หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยหลุดออกไป
ใช่
อืม
ก็มี
อันอันอันนี้ตัวเลขเฉพาะรอบ portfolio เลยนะ
อ่า
อ่า
tcas หกห้า เหลือเหลือพอมา tcas หกหก ผู้สมัคร หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กว่าคนจำนวนรับพอๆกันเหมือนเขารับรอบพอร์ตน้อยลงแต่รอบ
อ่า
tcas หกเจ็ด ที่ผ่านมา
อ่า
ที่กำลังจะเปิดเทอมอ่ะ
อ่ามีมี
หรือเปิดเทอมละ
มีกี่ที่นั่งอ่ะ
จำนวนที่นั่งนะคะที่ผ่านคัดเลือก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าคน รู้ไหมคะจำนวนสมัครเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันกว่า
อ้าวทำไมมันเยอะขึ้นน่ะ
คน ใช่
มาจากไหนอ่ะมาจากไหน
มาจากไหนอะ
คือเข้าใจว่าน่าจะมาจากรุ่นพี่ที่ซิ่ว
ว่า อ่าเด็กซิลเด็กซิล
และ เด็ก gap year
อ่
นะ
คือตัวเลขปี
า
หกเจ็ด นะคะที่เปิดเทอมกันมาแล้วเนี่ยน่าสนใจมากว่าคนสมัครรอบ
อืม
portfolio มากกว่าจำนวนรับ ห้าหมื่น กว่าคน
โอ
อ๋อเขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์นะ
้ เล่นใหญ่ทำไมเนี่ย เล่นใหญ่ทำไมกูกูเรียงไม่ถูกหรอกต้องใหญ่ขนาดไหน
ไม่มันมันมันน่าตกใจ
มันแบบอะไรอ๋อน่าตกใจ
มันมันน่าตกใจมันน่าตกใจ
อุ๊ย
ว่าอะไร
เออ
ขวัญอ่อน
ว่าตัวเลขในการรับอ่ะมันน้อยกว่าจำนวนคนสมัครถึงห้าหมื่นกว่า
เออ เออ
อ๋
คน
เออ
แปลว่าอะไรอีจำนวนที่คณะที่ป๊อปอ่ะ
อ มันก็ไปรวมไงเอ
มันมันแข่งขันมากกว่าเด
อ
แข่งขันสูงขึ้นแล้วก็มี
ิม เออ
โอ้ตายละ
คน ที่ไม่ได้อยู่ในรุ่นเดียวกับเราอ่ะ
อ่ามา
ใช่
มาร่วมลงสนามด้วย
อีก
ใช่
เออ
อ่า
มากระโดดลงมาแข่งด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆมัน
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีเทรนด์เขาบอกว่าแต่ก่อนเนาะถ้าเกิดเราได้คณะเนี้ยเราก็จะเข้าไปเลยใช่ป่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเด็กๆรุ่นใหม่
แต่ก่อนเรา ต้องเรียนต้องเรียนเออ
อยากเรียนอะไรเราค่อยๆคิดเรามี
มีแบบ
ใช่
อืม
สามารถมี gap year ได้เรา
ใช
ใช่
สามารถซิ่ว่ได้อีกรอบไม่ใช่เรื่องผิด
ถูกถูกแล้วจริงๆเทรน
อ่า
gap year นะคะในในต่างประเทศน่ะเขาก็นิยมกันด้วยว่าเอ้ยบางคนน่ะพอสอบ
จริง พอจบ high high school แล้วอ่ะเออ
เออ high school
อ่า
ไปหาประสบการณ์ไปหางาน
เออ
อ่า
ทำหรือไม่ได้คณะที่เราอยากเรียนอ่ะเราก็รู้สึกว่าฉันซิ่วดีกว่า
ใช่เราจะเสียเวลาไปทำ
อ่า
เออ
มาอันนี้เป็นเป็นเทรนด์ของของเด็ก Gen Z นะ
จริง
อ่
เฮ้ยเรา
เออ
า
เอาจริงมีคนมาพิมพ์ใน TikTok เราอ่ะเขาบอกเลยนะบอกว่าทุกวันนี้ย้อนกลับไปยังรู้สึกเสียดาย
อ่า
ว่าทำไมไม่
น่าจะแบบน่าจะซิ่ว
อยากเข้าในคณะที่เรียน
เออ
เออ
ใช่ไหมเออ่
ใช นะคะเพราะฉะนั้น
นี่จริงๆนี่ก็อยากซิ่ว
ซิ่วไปไหน
ซิ่วเท่าไหร่เขาเขาก็ไม่รับ
อย่าซิ่วเลย
เอออยากซิ่วเลย
ถ้าถ้าเราดูเทรนด์ตามตัวเลขเนาะมันมีแนวโน้มสูงขึ้นแน่นอน
ค่ะ
อ่า
ขึ้นแน่นอนอ่ะ
ถูก แปลว่าคุณจะต้องเตรียมตัวให้มากกว่าเดิมอย่าไปคิดว่าอุ๊ยเพิ่งเปิดเทอมรับสมัครตั้งปลายปีค่อยทำตอนตุลาพฤศจิกา
จริง
ไม่ได
ก็ได้
ส่วน
้
ส่วนใหญ่อะเด็กจะมีปัญหาตรงเนี้ยมาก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 เลยนะที่เขามาถามว่าแบบไม่มีอะไรเลยทำยังไงทันไหมคือ
ใช่ เออ
อ่า
ถ้าคุณเตรียมตัวมาดีอะยังไงคุณก็สบาย
ถูกถ้าระเบียบการยังไม่ออกทำพอร์ตได้ยังไงอะข้อแรกเราดูอัตราการแข่งขันแล้วว่ามันสูงขึ้น
อืม
ใช่
อ่าแนวโน้ม
เรื่องที่สองเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองหนูลูกตอนนี้เราอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอ่า
เออ
ไม่ต้องรอให้ระเบียบการของปีหกแปดออก
แล้วยังไงอะ
search เน็ตเลยลูกนี่ search เน็ตไปดูของปีที่แล้ว
ดูปีที่แล้วได้เหรอคะอาจารย์เดี๋ยวเด็กจะมีคำถามอีก
ได้ ได้ได้แต่อย่าไปยึดติดทั้งหมดแต่การดูของปีที่แล้วเหมือนเป็นการ
อืม ค่ะ
reference หรือว่าดู
อ่า
ว่าปีก่อนเนี่ยเขาออกออกมาออกเขามีระเบียบการอะไรบ้าง
เออ
แล้วแนวโน้มปีหน้ามันก็ไม่ได้หนีคือมันมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยหรือมีโจทย์เพิ่มหรือจะหรือตัดทิ้งหรืออะไรเงี้ยนิดหน่อยแต่อย่างน้อยเราจะเห็นคร่าวๆเช่นคุณสมบัติการรับสมัคร
อืม อ่
อืม
ว่าคุณสมบัติเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษหรือเปล่าต้องมีคะแนนเลขคะแนนอะไรพิเศษเฉพาะไหมไไปสอบเตรียมเอาไว้
า
ค่ะ
อ่าหรือว่า
คือโดยทั่วไปเนี่ยมักมักอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนถูกไหม
เออ ไม่ค่อยเปลี่ยนเออ
เออ ส่วนใหญ่ที่จะเปลี่ยนนะมันจะมีบางคณะที่เขาจะมีโจทย์ให้ทำเ
เออ ใช
อ่
ช่นอาจจะ
่
า
เป็นแบบสาย
โจทย์แบบเขียน
โอเค get
นิเทศ
เขียนเรียงความอะไร
อ่ะใช่คือเ
หรือสายภาษ
อย่างเงี้ย
อางี้
า
เออ
ต้องบอกว่าโครงโครงของโจทย์อะคล้ายๆเดิมแต่ว่า
ใช่
content ข้างในอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยตาม
เออ
อ่า
ตามเทรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเด็กคนไหนที่แบบอยากเข้าสายอะไรพวกนี้เนาะอาจจะต้อง
เตรียมได้เลย
แบบอ่านข่าวดูกระแสโลกอะว่าช่วงนั้น
เออ อืม
อะไรมาแรง
ใช่ เตรียมไว้แต่สิ่งที่มันอาจจะไม่เปลี่ยนคือหนึ่งเกรดเฉลี่ยถ้าเปลี่ยนอ
เตรียมไว้เตรียมไว้ อ่
อ่า
ย่างมากบวกลบไม่เท่าไหร่
า อืม
อ่า
เนาะสองหลักเกณฑ์เหมือนที่อาจารย์อุ้ยบอกนะสรุปให้ว่าแบบถ้าสายภาษาอาจจะสอบคะแนนภาษา ถ้าสายวิทย์อาจจะต้องมีโครงการโอลิมปิกวิชาการ
อืม อ่า
เออ
คืออันเนี้ยมันน่าจะไม่ต่างจากเดิม
มัน ใช่แล้ว
ใช่
คือ qualify ของเขาเรียกอะไรคุณสมบัติเด็กอ่ะเขาไม่เปลี่ยนมาก
ก็
แล้ว
ใช่ถ้า
ใช่หรือแบบวิธีการส่งรูปแบบการรับหรือแบบบางที่เขาก็จะมี
อะไรอีก เออ
pattern ว่าหน้าแรกต้องเป็นอะไรหน้าสองต้องเป็นอะไรประมาณนั้นทำเตรียมตามทำรอไว้ก่อนพอเรามีของใช่ไหมแล้วระเบียบการอันใหม่มาเราก็แค่มา
เออ
recheck มาเทียบว่ามันตรงกันไหม
อืม
เออ
เออถ้ามันไม่ตรงเราก็มีเวลา edit แต่เราไม่ต้องเริ่มทำใหม่ไงเออ
ถูกต้อง ใช่
ใช่
คนบอกว่า อุ๊ย อาจารย์แล้วแบบมันจะเปลี่ยนไหมมันจะไม่รับรอบพอร์ตไหม
อืม
จะบอกว่าเทรนด์ portfolio อะค่ะ
ไม่เออ
มันไม่ได้เป็นแค่ในประเทศไทย คือตอนเนี้ยตั้งแต่มัธยมมหาวิทยาลัยต่างประเทศ เขาก็นิยมที่จะอยากจะดูการสะสม portfolio ของเด็กเพื่อเห็น
อืม
อืม
อัตลักษณ์หรือตัวตนที่แท้จริงว่าเขาพร้อมจะเข้าไปเรียนไหม
เดี๋ยวนี้เขาวัดกันที่ทักษะไม่ได้วัดที่
ใช่ อืม
เออ
knowledge หรือแบบความสามารถในการทำข้อสอบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เกรดเฉลี่ยอย่างเดียว คือเขาคือเขามองว่าเกรดเฉลี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบทุกอย่าง
ถูก
อืม
ของคนคนนี้หรือทักษะทั้งหมดนะเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
ไอสิ่งที่เขาทำมาไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆอะมันมันจะช่วยเป็นตัวตอบว่าเรามีประสบการณ์หรือว่ามีทักษะด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง
อืม
เรารู้ระเบียบการแล้วเรารู้ว่าจำนวนรับมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรู้ว่า
อ่าอ่าอ่า ที่อะไร
ที่อะไร
ที่อะไรตัวเรา
ที่ตัวเราเราต้องรู้ว่า
ตัวเราเออ
เออ
เรามีเป้าหมายหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อ้าวกำหนดเป้าหมายไว้เลยว่าเราอยากจะเข้าสาขาวิชาอะไร
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าสาขาวิชาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เออ
อ่า
คือบางทีเราดูรวมๆไม่ได้เราต้อง specific ไปเลยว่าเนี่ยเราอยากเข้าสาขาวิชานี้นะแล้วเราก็ลองไปดูซิว่าเอ้ยเขาน่าจะรับคนแบบไหนลองไปดูพอร์ตเก่าๆ
อืม
อืม
ที่มีรุ่นพี่เขาเขาชอบมาแชร์ในกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช
อ่า
อ่า
่
หรือแม้กระทั่งการไป Open House
อ่า
เออ
อ่ามันก็ช่วยเราได้เยอะ
การศึกษาเป้าหมายของเราอย่างชัดเจน
อืม
อืม
มันจะทำให้เราเสียเวลาน้อยลง
น้อยที่สุดอืม
อ่า
โดยเฉพาะเสียเวลาในการศึกษาระเบียบการคณะที่เราอยากเข้า
อ่า
ใช่
จะบอกว่าแบบสายแพทย์เขาก็จะมีแบบกำหนดกฎเกณฑ์คนละแบบอะนะเพราะ
จริง
อืม
ฉะนั้นน่ะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านระเบียบการทุกคณะเพราะแต่ละคณะแต่ละมหาลัยรับไม่เหมือนกัน
อ่า มันวุ่นวายอะเออ
จริง ใช่
เออ คือ
คือกำหนดไปเลย
เออ
จุฬารับอย่างแพทย์
จริง
อืม
ศิริราชรับอย่าง
ใช
ถูก่ไหมอ่าพระจอมเกล้ารับอย่างธรรมศาสตร์รับอย่างเกษตรมสว
อืม อืม
รับคนละแบบ
อ่
อืม
เพราะถ้าเราไม่มีเป้าหมาย
า
หนูต้องไปอ่านกวาดให้หมดน่ะ
ใช่ไม่งั้นเราเราจะกลายเป็นว่าเราเรารอระเบียบการพอทำพอร์ตปุ๊บ
อืม
อืม
มันก็จะกลางๆค่ะ
อ่า
เพราะถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะแบบเอาผลงาน
ค่ะ
ลอดชีวิตเรามารวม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 ๆกันแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยื่นที่ไหนแล้วมันแบบน่า
อืม
ใช่
น่าจะติดที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
คือจริงๆอ่ะยื่นหลายที่ก็ได้นะแต่ว่า
ใช่เราอาจจะมีเป้าหมายหลายที่อะแต่เราแต่เรารู้ต้องรู้ก่อนอ่าแล้ววางวางหมุดวางเป้าหมายไว้ก่อนปักธงไว้ก่อนว่าสมมติเราอาจจะมีสองสาขาวิชาต่าง
เออ ใช่ เออ
อืม
มหาวิทยาลัยตอนเราทำพอร์ตเนี่ยมันก็จะแน่วแน่แล้วมีแนวทางชัดเจน
อ่า
ใช่นะคะเห็นไหมว่าระเบียบการยังไม่ออกเราก็สามารถทำพอร์ตได้เลย
ใช่
มีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะสำหรับการระเบียบการยังไม่ออกแล้วเด็กหกแปดเริ่มกังวลละ
เก็บพอร์ตเยอะ
อืม
อืมเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ๆเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็ทยอยจัดหมวดหมู่ก็ได้หรือว่าว่าแบ่งว่าดูซิว่าเราอยากเข้าอันเนี้ยเรามีเป้าหมายแล้วเรามีอันเนี้ยแล้วเรายังขาดอะไรก็พยายามไปเก็บในสิ่งในสิ่งที่ขาด
อืม จริง เออ ใช่ อืม
เออเพราะเขามีเป้าหมาย
อืม
จริง
ใช่
เก็บไว้ก่อน
จะจะรู้แล้วเออ
เก็บไว้ก่อนเติมเติมให้เต็มเออ
แล้วเดี๋ยวพวกเราอ่ะเติมเติมไม่เต็มเออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีของทั้งหมดอะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะนำเสนอมันทั้งหมดนะ
ใช
ใช
เราก็ต้อง
่
่
เลือกการนำเสนอด้วยซึ่งเราเคยเล่ามาแล้วใน อี พีก่อนๆนะเนี่ย
ค่ะ
ไปดูไปด
เนาะ ไปดูก่อนูได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะมี
ค่ะ
อี พี ใหม่ๆขึ้นมาเนะว่าเทรนด์การนำเสนอตัวตนหรือว่าการนำเสนอทักษะเนี่ย
ค่ะ อืม
มันน่าจะมีแนวทางอย่างไรที่มันชัดเจนขึ้นบ้าง
อ่า
ใช
อ่า
อ่า
่ นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับ อี พี นี้เนาะอยากรู้อะไรก็พิมพ์ถามเราเอาไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะเราสามคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะคะกดกระดิ่ง
เดี๋ยว อีพีหน้าจะพาไปมู
เอ
อ่า
เออ
อ จานแนะแนว